เฮ้ยเพื่อนๆมันแตกหมดเลยนะครับมันเหลือลูกเดียวเนี่ยลูกเดียวเนี่ยเดี๋ยวน่าจะออกมาเย็นนี้เนาะเราจับมาดู โอ้ครับลูกไก่นี่เพิ่งแตกนะครับเมื่อคืนยังไม่ออกเลยเนาะนี่ออกตอนเช้าแตกหมดเลยนะครับชุดนี้แม่ไก่ฟักดีมากเลยความชื้นมัน
สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่การฝึกไก่ป่าการเลี้ยงไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับไม่ได้เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดแต่ช่องของผมครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้อยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย
สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูลูกไก่เพราะว่าลูกไก่เนี่ยมันเริ่มออกครับเดี๋ยวพาไปดู ที่แรกนะครับคิดว่ามันยังไม่ออกนะเดี๋ยวนี้ดู เดี๋ยวไอ้แม่ลงไปถ่ายดู เรียกว่าไม่ออกที่ใช่ไหม
ไม่จริง น่าจะได้คืน ออกไปหมดตีเด้อมันดังเก็บจ้องเขาอยู่ ไม่หมดตีอ่ะ
โอ้นี่เป็นลูกไก่ป่านะครับ แต่ว่าตัวเมียไม่ใช่นะครับตัวเมียเป็นป่าผสมลูกไก่ก็ออกมาเป็นป่าผสมเนาะ เดี๋ยวลองดู โอ้ดู
ไม่หมดตี
ออกยังไม่หมดนะครับ ขโมยลูกมาก่อนโอ้ยลูกไก่ มันจะมาอยู่ในถางดอกไม้ครับเพราะบ้านผมมีถางดอกไม้เยอะ ลูกนี้กำลังจะออกครับ
เงินปากมัน
ปากมันกำลังจะออกมาครับ
เปลือกไก่โนก่อน
เก็บเปลือกไข่ก่อนครับ
อุ้ย
น่าจะออกหมดนั่นเลย
ออกมั้ง
เก็บมาก่อนครับ เดี๋ยวแม่ใต้ไปใต้คลิปใต้ โอ้ลูกไก่ลูกไก่
อันนั้น
กลองชัดมากเลย เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ามันออกสักกี่ตัวครับเมื่อกี้คลิปมัน ตัดไปนะครับผมเอาเปลือกไข่ไปทิ้ง โอ้ย โอ้เฮ้ยเพื่อนๆ มันแตกหมดเลยนะครับมันเหลือลูกเดียวเนี่ย ลูกเดียวเนี่ยเดี๋ยวน่าจะออกมาเย็นนี้เนาะ ดูครับแม่ไก่ที่ดีนะครับ นี่ครับ เฮ้ยไม่เห็น ครับน้องรอเจาะออกมาแล้วนะครับ โอ้ยแตกหมดเลยนะครับแม่นี้นะครับฟักได้ดีมากเลย แม่นี้น่าจะมีรหัสอยู่นะครับที่แข้งอ๋อหรือว่าหลุดไปแล้ว เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวให้แม่ถ่ายลูกไก่หน่อยครับ โอ้ลูกไก่น่ารักเลย โอ้ลูกไก่ลูกไก่ เราจับมาดูครับ โอ้ครับลูกไก่นี่เพิ่งแตกนะครับเมื่อคืนยังไม่ออกเลยเนาะนี่ออกตอนเช้าแตกหมดเลยนะครับชุดนี้แม่ไก่ฟักดีมากเลยความชื้นมัน น่าจะได้นะครับความชื้นมันโอเคเลย ยังเหลือลูกเดียวนะครับลูกนี้น่าจะเป็นเย็นนี้นะ ได้ดีมากเลย
นี่คือเป็นคลิปน้องอีกวันนะครับ น้องเนี่ยพาลูกมาเดินเล่นแล้วเนาะโอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ อยากรู้คลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ